สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะเมื่อนี้ตำบักหุ่งเฮิมดิ ตำบักหุ่งเฮิมใส่อีปูดอง ไข่ลูก แล้วก็เมี่ยง หอย หอย หอยหน้าค่ะโอ้ยก็สิคิดออก ที่สุด จักหน่อยดู บักนาวดู ตำใส่ปูดอง ก็ปูหนึ่งค่ะ ปู ปูดองหนึ่งอะนะ ตำหุ่งเฮิม ต้องย่ามเกี๊ยวเขาค่ะ บ่เกี๊ยวก็กินได้ แหล่ สิบอกเฮ็ดหยังล่ะบัดเต อืม สิว่าหอยโข่งก็ว่ากันโลด หม้องนี้มันขม ก้นหอยนี่มันขมบ่มัก ขี้มันเนาะซัว ผู้มักก็มักอยู่เดะ แต่ทางนี้ขม ขมคือจั่งกินหอยอัน หอยเดือนะ หอยนวลอิหยังหั้นนะหอยเดือหั้นนะ อืม หอยหอม มันขม เว้าอีกผู้มักก็มักค่ะ ไข่ลูกคือเก่า เผ็ดเฮาขายคือเก่า กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์จุ๋ยคือว่าเนาะ ตำใส่บักอึกมะอึกค่ะคือบักเอิกนะ แซ่บ หน่วยใหญ่คักเลย หน่วยเยอะ กระปูแล้ว คนดองเป็นนะเป็นปีเนื้อก็บ่ เนื้อก็ไม่ออกเนื้อก็บ่ฟาวเขาเอิ้นว่าฟาวเนื้อบ่เนื้อไม่หายน่ะ คนดองบ่เป็น บ่พอเดือนค่ะเนื้อมันก็หาย เว้าเรื่องกับปูดองกะ พอที่เคยเว้าสู่ฟังหั้นค่ะที่ไห้นั่นน่ะ ที่ที่เสียใจหลายน่ะ อืม อืม ของเราเป็นปีก็บ่เป็นหยัง สิไปซื้อมาดองไว้ ดองแล้วก็ใส่ ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้มา แต่คนดองไม่เป็นเนี่ย บ่แม่นว่าดองแล้วกะ ดองปุ๊บกินปั๊บได้อยู่ ดองเก็บนะ มันจะมีเทคนิคไผมันอยู่เด้อ ทางนี้บ่มีดอกเทคเทคนิคเทคหยัง เพราะว่าเรียนจบอาชีวะ <laughs> ก็ว่ากันไป เว้าหยอก เว้านัวหัวขวัญ ไข่น่ะตัวเล็กอ่ะ แบบเนี้ย จะกินแต่ไข่อันนี้ก็ได้ไม่ไม่กินตัวน้อยๆมันก็ได้ก็เอาออก อืม ไม่มีผล สืบไปอะเอาออก บางคนก็บ่กินหรอกค่ะ บางคนก็ขยันกินขยันกินได้ไข่ลูก ซื้อสี่ครั้งห้าครั้งก็มี บ่ต้องเว้าโพดเด้อีหลี โอ้ยกินหมดแล้วลืม ว่าลืมหยังลืมกระเทียมโทนดอง เฮ้ย ค่อยกินมื้อหน้า อย่าโฆษณาจะของเจ้าของคักหลาย เนาะ บ่โฆษณาเพิ่นก็รู้แล้วล่ะ ว่าขายหยังเนี่ย เค็มไหมไม่ค่ะ <coughs> ปลาร้าเราไม่เค็มนะคะ ปลาแดกคือว่าเค็มเขาว่าจืด ก็ว่าจืด ส่วนมากคนก็จะบอกว่าพอดีเพราะว่า ช่วงนี้เนาะ ยุคสมัยใหม่คือยุค ห้าจี แล้วจะมากินเค็มแป๊ดแลดแป๊ดแลดแป๊ดแลดไม่ได้นะเออ ไต่ถามหา กินเค็มแป๊ดแลดไม่ได้ เจ้าอยากกินเค็มแบบเลยปลาร้านิ่น ปลาร้านิ่นฉัน เนาะ นั่นจะหายเบิ้ง เค็ม ยอมรับอืม แต่ผู้มากกับมากมากสื่อ แต่ก็บอกตลอดได้เค็มนิดนึงนะคะไม่เป็นไรค่ะชอบ สื่อสามเทือสี่เทือกับมีเพิ่นเอาไปเฮ็ดปลาแดกบอง แจ่วบอง บางคนก็บอกว่า ก็คล้ายๆปลาเค็มค่ะ บางคนนั่นถ้าแม่นอัน ไทยอีสานนะ มันสิว่า เอามกใส่ใบข่า มกปิ้งนะใส่ใบข่า มันสิหอม แล้วก็ใส่บักพริก เบ้ยพุ่นละ หัว ปลาอินทรีกับปลาอินทรีเด้อ มาสู่ปลานิ่น น้ำโขงก็ลองเบิ่งซั่นแหละ แม่แม่คือกันละ อ๋อ หวยตัวเดียวร้อยร้อยเดียวได้สามตอนเนาะ ครึ่งครึ่งกิโลนะสามชิ้น ถ้ามันคนกินง่ายนี่คือจังดิฉันพุละเด้คือจังนูนี่เนาะ กินง่ายนะ ขออนุญาตนั่งสั้นเขาในจักบาทปวดขา มีแต่ข้าวเหนียวจ้ำกับบักพริกแค่นั้นน่ะ แล้ว อืมสำหรับคนกินบ่ยากนะ หวยสามมือสามมือพุ่นละ แต่บ่ว่าใครบ่ว่าค่าเฮ็ดคลิปนี่เอ้ย จ้ำจนจานซอด มันแซ่บเด้ แนวใดแนวบานๆมักหมด ถ้าใส่กะทินี่บ่ปานใดค่ะ บ่ค่อยสู้ กับน้ำมันผัดทอดเนี่ยบ่ค่อยสู้ แต่ไก่ก็กินไก่บ้านเด้อทางนี้เด้อ มันบ่อึดเด้มันไม่จากอึดจากอยาก อืม มีเงินร้อยเดียวก็ได้กินแล้วได้ไก่บ้านหาซื้อนำหมู่บ้าน หมู่บ้านนี่แม่นว่าอันใดคลองถมคลองถม อืม อืม คักอยู่ ผักบุ้งนี่ก็ เก็บรอบรั้ว ฝนตกเด้ ฝนตกอ่ะ มันก็ขึ้นหลายเนาะก็เก็บรอบรั้ว ข้อยก็มักเจ้าอยู่ดอก ว่าซั่นเขาว่าแต่เจ้าก็เว้าหลายโพด เอ้ยก็ธรรมดาล่ะเนาะสู คนอยู่คนเดียวเนาะคนมันเหงา มื้อหนึ่งก็บ่ได้อ้าปากสิเว้านำผู้ใดดอกเนาะนอกจากเขาสิโทรมาซื้อของก็ให้เว้าแหน่เออ ลิโตนแหน่บ่ได้เว้าหมดมื้อหลายมันก็สิ เป็นไปทางอื่นเดะคนเราน่ะสู เว้าแต่นำโทรศัพท์อยู่นี่ก็บ่ไหวเดะเนาะ อืมก็ให้เว้าแหน่ แจ้ อืม พอดีแซ่บ ข้าวปุ้นมาลงด้วย สมควรที่จะพอ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆเนาะค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ